วันนี้จะพาทุกคนมาแป๋งแกงหน่อส้มใส่เห็ดถอบเจ้า หน้าหนอหน้าเห็ดก็จะกินมันน้อยเจ้า วันนี้ก็จะแกงใส่ดูกหมูเจ้า พริกแกงก็จะมีพริกแห้งหอมขาวหอมแดง จักไคร้ขมิ้นนิดหน่อยกะปินะเจ้า เอาทุกอย่างใส่ไปในครกเลยเจ้า ตำให้มันเรียกประมาณนี้ก็ใจได้ละเจ้า มาเตรียมหม้อข่างใส่น้ำมันลงไปเจ้า แล้วก็ควัดพริกที่เราตำแล้วนะเจ้า เอาไปผัดให้หอมเลยเจ้า ผัดพริกให้มันหอมซอๆแตงดังงัดๆ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปคั่วให้มันสะดุ้งสักกำเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกสุดยอดความอร่อยเลยเจ้า กวนไปกวนมาสักกำเติมน้ำลงไปเจ้า พอน้ำเดือดปดๆก็ใส่เห็ดถอบลงไปเลยเจ้า แกงสักกำให้เห็ดถอบสุกดีๆเจ้า ก็จะใส่หน่อส้มที่ต้มแล้วลงไปเลยเจ้า กวนไปกวนมาให้เข้ากันดีๆเจ้า ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยเจ้า ใครจะใส่ผงนัวผงอร่อยน้ำปลาร้าใส่ไปได้เลยเจ้า อ้อยใบบักกูดต้นหอมผักชีให้มันหอมสอดๆเลยเจ้า เต้าอี้ก็ได้แกงหน่อส้มใส่เห็ดถอบเหมาะๆลำๆเลยเจ้า เกียมข้าวนึ่งอุ่นๆฮ้อนๆไว้ท่าเลยเจ้า ตักใส่ถ้วยกินอุ่นๆฮ้อนๆนี่นะ มันตึงลำตึงเหมาะขนาดเลย ใครชอบกินพ่องเจ้าเมนูนี้ มากินแกงหน่อส้มใส่เห็ดถอบเตยกันเจ้า ปั้นข้าวนึ่งจำเข้าไปเจ้า หีบเห็ดถอบตวยก้นเจ้าเหมาะขนาด